อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมและก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ้อกันวันที่สิบเก้าครับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ เอา ข้าวเดียวก็สิฮอดเครื่องเดือนแล้วครับกลายเครื่องเดือนแล้ว ผู้มี เงินดำเงินเดือนก็สิ ใกล้สิได้รับแล้วครับเอามื้อนี้ครับพ่อใหญ่เปียกสิมาจัดรายการเรื่อง การดูแล ล้อรถไถครับ เนี่ย การดูแลล้อรถไถครับเป็นหยังต้องดูแล เพราะว่าล้อรถไถซุมื้อนี่ครับ อ่ามันมีราคาแพงมากครับ แค่ล้อหลัง อ่า ขนาด สามสิบเก้า สี่สิบหรือสามสิบหกจังสิครับ เดี๋ยวนี้ล้อหลังคู่หนึ่งกับประมาณ หมื่นหกครับ บ่แม่นถึกๆแล้วก็ล้อหน้าอีกประมาณ ห้าหกพัน นี่ครับ มันเป็นอย่างซี่แหละครับ แพงมากครับล้อรถไถ เอา เฮ็ดจังไดมันสิ คุ้มค่าบาดนี้ ครับ ล้อราคาแพง อันดับแรกเขาต้อง หลังจากใช้งานเรา เขาควรสิทำความสะอาดครับ ล้างทำความสะอาดล้อ นะครับ จากนั้นก็ มาเคลือบหน้ายางไว้ครับ ให้มันชุ่มชื้นให้มันนุ่ม บ่ให้หน้ายางแข็ง นะครับ บ่ให้หน้ายางแข็ง นะ มันก็สิประหยัดนะครับประหยัดแล้วก็จอดไว้ใน ห่มในเงาครับ เอา ผมก็สิพามา เบิ่งสูตรรักษายางล้อรถไถครับ เฮ็ดจังไดครับ อ่าอุปกรณ์ก็มี ดับแรกก็ฟองน้ำครับนี่ฟองน้ำ ฟองน้ำ ผ้าเช็ด น้ำอัดลมสีดำนะครับยี่ห้อหยังก็ได้ ประมาณเครื่องแก้วนี่แหละ ขวดสเปรย์ นะครับขวดสเปรย์ น้ำครับน้ำ นี่ น้ำธรรมดาเขานี่แหละครับน้ำใส่น้ำกินนี่แหละ แล้วก็ขวดเปล่านะครับขวดเปล่า ขวดเปล่า กล้วยครับกล้วย นะ ครีมอาบน้ำครับ ครีมอาบน้ำหรือ สไลด์หรือน้ำยาล้างจานล่ะครับยี่ห้อใดก็ได้ นะครับ ต่อมาก็คือ นี่ครับน้ำยาปรับผ้านุ่ม นะครับ วิธีการผสมบ่นี่ครับ วิธีการผสม ก็เอา น้ำอัดลมครับสีดำนี่แหละครับ นี่สีดำยี่ห้อยังก็ได้ เทลงไปครับ เครื่องแก้วครับเครื่องแก้ว ผู้ใดสิเฮ็ดหลายก็ ก็ตามอัตราส่วนครับ นะ นี่ครับ เครื่องแก้ว นะ เสร็จแล้ว เทน้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปครับประมาณสองช้อนสามช้อนก็ได้ นะครับ นี่ครับ พอแล้ว ต่อไปก็ ใส่น้ำครีมอาบน้ำหรือสไลด์ครับ ไปประมาณสองช้อน ครับ นี่ ครับ อ่าต่อมานะครับเติมน้ำลงไปครับ เพราะว่ามันเข้มข้นหลาย เติมน้ำเติมน้ำลงไปครับประมาณจัก เครื่องแก้ว ประมาณร้อยห้าสิบซีซีนี่ครับหรือสองร้อยซีซีนี่นะ นี่ครับ ครับ อ่าเสร็จแล้วบ่นี่ อ่าเสร็จแล้วก็ปิดฝา ปิดฝาครับปิดฝา ห้ามเขย่าเด้อครับเด้อห้ามเขย่าแห้งๆเด้อ ห้ามเฮ็ดจังสี่แห้งๆแล้วให้เฮ็ดจังสี่ นี่ครับห้ามเขย่า นี่ครับ อันเขย่าแห้งเนี่ยมันสิเกิดแรงดันนะครับ เวลาเทออกมาใส่ขวดสเปรย์นี่ มันสิพุ่งครับ นี่ เฮ็ดกลับไปกลับมาสินี่เด้อครับเด้อ เอา น้ำยาที่ผมผสมแล้วเนี่ยผมเทใส่นี่แล้วครับนี่ ผมเฮ็ด แต่ตอนแรกครับ อันนี้สาธิตให้เบิ่งนี่ นะครับเอาต่อมาบัดนี้ เมื่อได้น้ำยานะครับ น้ำยาเคลือบยางดำแล้ว เขาก็มาล้างรถนะครับเด้อ ล้างให้สะอาดอันนี้ผมก็ล้างว่าสะอาดปานใด นะครับจากนั้นก็ฉีดน้ำยาที่เขาเตรียมไว้นะครับ ครับ ฉีดให้ทั่วเลยนะครับเด้อ นี่หอมครับกลิ่นหอมมากเลย อืม ที่ผมเตรียมไว้หามีผู้ใจบุญมาซื้อนะครับ คลิปก่อนก็มาทำความสะอาดเคลือบสีรถไว้ วันนี้ผมก็สิมาเคลือบ ยางให้มันดำเงางามไว้นะครับ นะ เบื้องข้างในครับบาน เนี่ยสกปรกนี่เสีย นี่ นี่ครับ ขีดไปทั่วๆเลยครับนี่ ข้างในมันนี่ละ ขีดไปเบิดเลย อืม หนายางมันเนี่ย นะครับประหยัดครับเฮาเฮ็ดเอา ซื้อเอากระป๋องหนึงมันก็แพงครับ ร้อยเก้าสิบเก้าก็มี สามร้อยห้าสิบก็มี เฮาเฮ็ดเอาบ่กี่บาทครับนะ หน้ายางเฮาก็สิบ่แข็ง ดำเงางาม เพราะว่ารถไถนี่มัน เฮ็ดให้เฮ็ดหน้า สู่เฮาอยากเฮากินครับ เอาล้อหน้าบัดนี้ นี่ ฉีดให้ทั่วๆล้อหน้าก็ฉีดขึ้นล้อหลังแหละครับทั้งทั้งในทั้งนอก หน้ายางพร้อม นะครับยางเฮาก็สิบ่แข็งบ่แตกไว้ครับ เห็นแล้วแล้วก็จอดไว้ในห่ม อย่าให้มันถือแสงแดด อิหยังก็สร้างครับอันถือแสงแดดนี่มัน มันสิเฮ็ดให้เสื่อมสภาพเบิดนั่นล่ะครับ เอาทางในแยก นะเห็นบ่ครับนี่ สกปรกนี่ อืม อ้าว เห็นบ่ครับบัดนี้หน้ายางบัดนี้เบ้อ อ้าว มาเบิ่งบัดนี้ครับ เอาเสร็จแล้วเอาฟองน้ำเช็ดบัดนี้ครับบัดนี้นี่ ฟองน้ำเช็ดเด้อ นะครับ แต่ว่าผู้เพิ่นมีงานหลายเพิ่นอาจสิบ่เฮ็ด เพราะว่าข้าวเดียวก็ได้ไปรับจ้างหรือข้าวเดียวก็ได้ไปไถไร่ไถนา นะเพิ่นอาจสิบ่เฮ็ดแต่ว่าบัดนี้ อ่าผู้เพิ่นมีเงินซื้อรถไถมา ไว้แต่ไว้แต่ ไว้ถ่าแต่เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเจ้าของกะ ท่านได้ฮอดเวลาก็มาล้างแล้วก็เคลือบเงา ให้ยางมันดำครับยางมันดำ หน้ายางบ่แตกบ่ร้าวครับยืดอายุ เพราะว่ายางรถไถนี่แพงครับแพง แพงมากเลย นะ จากนั้นก็ร้อยมันเย็นร้อยมันแห้งครับ ล้อหน้าก็เฮ็ดคือกัน นะครับเช็ด ฟองน้ำนี่เช็ดทำความสะอาด ครับเห็นว่าครับ นะครับ โอ้ยงามครับ